เห็ดนางรมรุ่นยังวัยเยาว์นะคะ นี่ โอ้ย สวย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นก็ยังอยู่ที่ป่านะคะ ตามล่าหาเห็ดนางรมค่ะทุกคน แต่ตอนนี้เจอแล้วนะคะ นี่ค่ะ ดอกอ่อนๆ สวย ดีต่อใจกว่ารอบที่แล้วมากค่ะ เดี๋ยวจะดึงมาให้ดูเลยนะคะ อย่าให้เสียหน้านะคะป้าอ้น ดึงทั้งช่อให้ได้สวยๆ เลย นี่ค่ะทุกคน ป๊าด ส่งประกวดนางงามได้เลยค่ะ ดอกอ่อนๆ ยังมีตรงนี้อีกนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บต่อกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เก็บให้ไว อย่าให้เสียของ โอ้ย ป้าอ้นคิดว่ามันดึงออกมาได้ง่ายๆ นะคะ เลยไม่ได้ใช้มีด โอ้ย อันนี้ดึงง่ายค่ะ เสียดายอันเล็กตะมุตะมินี่นะคะ ป้าอ้นคงไม่มีเวลากลับมาเก็บอีกรอบอะค่ะ นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวไปหาเก็บอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตรงนี้นางแอบอยู่ในซอกหลืบค่ะ อุ้ย ขาวจั๊วะ เสียดายอันนี้ตรงนี้นะคะ เล็กอีกแล้ว โอ้ย เก็บไม่ได้ ลองงัดสิคะ นี่ค่ะ ตะมุตะมิเอาไปต้มยำนะ โอ้ย แซ่บ โอ้ย ดูตรงนี้ค่ะ ป๊าด ทุกคน ดูตรงนี้ค่ะ โอ้ย ยังอ่อนๆ อยู่เลยค่ะ เฮ้ มีรอยทากนะ ช่วงนี้มันกำลังร้อน มันยังไม่ออกมา เดี๋ยวต้องรีบเก็บ ก่อนที่อากาศจะเย็นแล้วเขาจะออกมาตามล่านะคะ ตัดเห็ดนางรม <laughs> เอาตะกร้าไว้ก็ ตัดเห็ดนางรมอย่างไรให้อร่อยและให้คนดูได้ฟินนะ ใครรู้ ใครมีคำแนะนำก็บอกป้าอ้นนะคะ เนี่ย ดอกกำลังอร่อย ป้าอ้นไม่มีเวลากลับมาตามเก็บตอนที่มันโตกว่านี้นะคะ ป้าอ้นก็ตัดไปเลยค่ะทุกคน อีกอย่างรุ่นนี้กำลังอร่อยด้วยนะคะ อุ้ย เสียดายค่ะ ดูค่ะ มันข้างล่างเต็มเลย มันตัดไม่ได้ มันมองไม่เห็น เพราะอยู่ใต้ขอน นี่ เวลาเจออันอ่อนๆสวยๆคุณน้องก็เล็กเกินนะคะ เอาอันใหญ่ๆ ตรงนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยค่ะทุกคนแต่มีรอยทากกินแล้วนะคะ อันนี้สวยดอกเดียว เดี๋ยวหล่นลงพื้นเดี๋ยวป้าอ้นเก็บเอานะ จึ๊บ ดูค่ะทุกคนขาวสวย อันนี้ยังอ่อนแต่เก็บได้ดอกเดียวนะคะที่เหลือก็ เล็กเกินค่ะ วันนี้เสียดายอ่ะเสียดายหนอนเจาะ กลุ่มนี้ตะมุตะมิ ช่วงนี้ฤดูร้อนนะคะ พวกพี่ๆที่เดินเก็บเห็ดกันเขาไปเที่ยวเมืองไทยค่ะ ป้าอ้นก็เลยได้นี่ค่ะเข้าป่าหาเห็ดคนเดียว บ่ต้องอิจฉาเด้อเอื้อยเด้อ ตะมุตะมิพอคำ ลืมเห็ดเข็มทองไปเลยนะคะ งามๆอีกแล้วเดี๋ยว เอาอันที่หนอนเจาะข้างบนออก สวยงามค่ะโอ้ยอันนี้ดึงได้เนี่ยค่ะบางช่อมันดึงออกมาได้ทั้งช่อนะคะ ป้าอ้นก็เดาใจเขาไม่ถูกค่ะว่าจะตัดหรือว่าจะดึง นี่โอ้ยสวย เนี่ยอันนี้เห็นไหมคะ อันนี้ดึงไม่ออกตัดค่ะ ช่อสวยๆเลยอุ้ยอันนี้มันหลุดออกมาค่ะ แอบมือสั่น เด็ดอันที่มีแมลงออกขึ้นมาไว้ข้างบน เดี๋ยวค่อยตัดอันตรงที่แมลงออกนะ เพราะว่าป้าอ้นมองดูรอบๆแล้วมันมีอีกไม่กี่ดอกก็จะ <laughs> ไม่มีให้เก็บแล้วก็เลยเนี่ยไม่เลือกแล้วนะคะ โอ้ยนี่ค่ะ สวยค่ะ เดี๋ยวไปวางรวมกัน เดี๋ยวไปเก็บฝั่งโน้นอีกค่ะ ดอกกำลังตะมุตะมิ นี่ค่ะ มาค่ะ ใครอยากกินสุกี้ หรือหมูกระทะ ติดต่อป้าอ้นได้นะคะ เอาหมูสามชั้นมา ป้าอ้นมีเห็ดเอามาแลก อุ้ยอีกช่อหนึ่งฝั่งนู้นค่ะ นู่น เอื้อมไม่ถึง เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอ้ย เปลือกไม้ก็หลุด <laughs> ดึงค่ะ นี่ นี่ค่ะ ได้รุ่นอ่อนๆแบบนี้ หนอนยังไม่ทันเจาะ ลมเย็นมาค่ะ สงสัยฝนจะตก นี่ค่ะทุกคนต้องอ่อนๆอย่างนี้ ดอกจะดูเล็กหน่อยแต่ว่า มันแซ่บนะคะ เวลาเคี้ยวมันกรุบกรุบกรุบ อีกอย่างเราเก็บกินเองนะคะ เราไม่ได้เก็บขายค่ะ เอาแบบที่เราชอบนะคะ อันนี้เพิ่งแต่โผล่ เก็บไม่ได้ค่ะทุกคน ยังเก็บไม่ได้เล็กเกินค่ะ นี่คือผลงานวันนี้ค่ะ ได้ไม่เยอะแต่ก็พออิ่มนะคะ เห็ดนางรมรุ่นยังวัยเยาว์นะคะ